SWU Smart Volunteer Cheer Up for You กิจกรรมจิตอาสา สร้างสื่อมอบความรู้เพื่อน้อง สำหรับ ONLINE นิสิต 1 คนต่อ 1 ผลงาน โดยนิสิตที่เข้าร่วมโครงการในรูปแบบ ONLINE จะต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ด้วยตนเอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมไม้บรรทัดสอนอ่าน ฟิวเจอร์บอร์ด ขนาด 7 คูณ 29 เซนติเมตร แถบพยัญชนะ ขนาด 7 คูณ 13 เซนติเมตร บัตรสละ โดยนิสิตสามารถเลือกเนื้อหาได้ตามที่นิสิตสนใจ ซึ่งต้องเป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์ กระดาษสีแบบแข็ง ขนาด 7 คูณ 29 เซนติเมตร กาวสองหน้าแบบบาง กรรไกรหรือคัตเตอร์ นิสิตสามารถดูขั้นตอนการทำกิจกรรมไม้บรรทัดสอนอ่านได้จากช่องทางนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมกระเป๋าบัตรคำ ฟิวเจอร์บอร์ด ขนาด 40 คูณ 45 เซนติเมตร กาวสองหน้าแบบบาง เทปผ้า บัตรคำศัพท์ สติกเกอร์ใสขนาด A4 จำนวน 3 แผ่น แผ่นใสขนาด A4 จำนวน 9 แผ่น ไม้บรรทัด กรรไกรหรือคัตเตอร์ นิสิตสามารถดูขั้นตอนการทำกิจกรรมกระเป๋าบัตรคำได้จากช่องทางนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรม Big Book ฟิวเจอร์บอร์ด ขนาด A4 จำนวน 12 แผ่น สติกเกอร์ใส ขนาด A4 จำนวน 22 แผ่น กาวสองหน้าแบบบาง เทปผ้า กรรไกรหรือคัตเตอร์ และเนื้อหาที่นิสิตสนใจ โดยเนื้อหาจะต้องมีประโยชน์และสร้างสรรค์ นิสิตสามารถดูขั้นตอนการทำกิจกรรม Big Book ได้จากช่องทางนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมมินิสไลด์ กระดาษสีแบบอ่อน ขนาด 4 คูณ 15 นิ้ว จำนวน 1 แผ่น กระดาษสีแบบอ่อน ขนาด 4 คูณ 4 นิ้ว จำนวน 6 แผ่น กาวสองหน้าแบบบาง เนื้อหาที่นิสิตสนใจ โดยเนื้อหาจะต้องมีประโยชน์และสร้างสรรค์ ดินสอ ไม้บรรทัด กรรไกรหรือคัตเตอร์ นิสิตสามารถดูขั้นตอนการทำกิจกรรมมินิสไลด์ได้จากช่องทางนี้ และรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้จากช่องทางนี้ค่ะ